วันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูบ้านตัวอย่างของเรานะครับ ว่าเราทำถึงไหนแล้ว ตอนนี้ก็ช่างฝ้าเข้ามาเก็บงานรอบๆบ้านนะครับ มาเก็บงานรางน้ำมาเก็บพวกตรงคานโรงรถนะครับ ก็จะเห็นว่าช่างกำลังฉาบฝ้าอยู่ตอนนี้นะครับ ถ้าเราทาสีขึ้นไปมันก็จะดูสวย ก่อนหน้านี้มันเป็นโล่งๆเหมือนกับมองไปก็เห็นสังกะสีนะครับ ก็เลยดูไม่น่าดูเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ทำฝ้าเรียบร้อย แล้วก็ตรงพวกกระเบื้องตกแต่งที่เราเอามาแต่งเพิ่มอีกเล็กน้อยนะครับ เราไม่ได้แต่งเยอะเน้นปัดสีเอานะครับสำหรับโครงการนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูข้างในว่าถ้าใส่ฝ้าแล้วไปดูใกล้ๆมันจะเป็นยังไงบ้างทั้งแบบพวกกล่องที่ปิดรางน้ำปิดพวกคานนะครับ พามาดูบ้านตัวอย่างของเราในวันนี้นะครับ วันนี้ภาพรวมดูดีขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าได้ทำฝ้าภายนอกภายในเสร็จหมดแล้วนะครับ อย่างฝ้าโรงรถเงี้ยเราก็เก็บงานพวกท่อระบายน้ำจากรางน้ำนะครับเนี่ย ฝ้าเนี่ยเราก็เหลือแต่ขัดนะครับเนี่ย ฝ้าเราก็ติดตั้งหมดแล้ว พอมีฝ้ามาบังไว้มันก็จะไม่เห็นเมทัลชีตนะครับ พอไม่เห็นเมทัลชีตมันก็ดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับ ตั้งแต่มีฝ้ามาตอนที่มันเป็นเมทัลชีตอยู่มันจะดูแบบว่าเปื่อยๆดูเป็นสังกะสีสังกะสีมันก็จะดูไม่ดีนะครับ แต่พอเราเก็บงานไปแล้วนะครับ เอาฝ้าปิดเนี่ยมันก็จะดูดีเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆ ตรงนี้ยังพาเดินเข้าไปดูไม่ได้นะครับ เพราะว่าช่างกำลังขัดเก็บงานฝ้าอยู่เลยทำให้ฝุ่นมันปลิวนะครับ ฝุ่นของการฉาบฝ้า เพราะว่าช่างต้องขัดให้เรียบก่อนที่เราจะลงสี นะครับฝ้าข้างหน้า พอมีฝ้าแล้วดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับนี่ หยุดขัดแป๊บนึง นะครับ ฝ้าภายนอก นะครับ ตรงบริเวณนั้นเป็นท่อรางน้ำนะครับ เราก็ทำกล่องปิด ตรงนี้ก็จะเป็นรางน้ำทั้งหมดเลยนะครับ เราก็ใช้ฝ้าปิด ก็เกิดความสวยงามนะครับ ด้านใน บันไดก็ทำเรียบร้อยแล้วนะครับ มีบันไดทางขึ้น นี่เป็นส่วนของห้องเก็บของ ห้องเก็บของก็ปูกระเบื้องเรียบร้อยนะครับ skim coat รอทาสี ภายใน ก็เสร็จหมดแล้วนะครับ ทาสี ฝ้าปูกระเบื้องเสร็จหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็ ทาสีฝ้าเรียบร้อยนะครับ ห้องนี้ ฝั่งนี้ก็ ทาสีฝ้าเรียบร้อยนะครับ ห้องนอนใหญ่ ห้องนอนใหญ่ก็เดี๋ยวฝ้าข้างบนยังไม่ทาสีนะครับ ห้องนอนใหญ่ของเรา บ้านก็คือใหญ่โตโล่งมากนะครับ พาดูห้องครัวกันบ้างนะครับ ห้องครัวยังทำไม่เสร็จดี นะห้องครัว ติดซิงค์แล้วติดประตูแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเก็บงานฉาบปูกระเบื้องฝั่งนี้นะครับ อันนี้ก็หน้าต่างออกไปสู่ภายนอก นี่นะครับ ดู ตรงนี้จะเป็น คานเหล็กถักนะครับ เราเลยต้องปิดกล่องไว้ ปิดเหล็กไว้นะครับเนี่ยด้านหลังก็มีแล้วก็ปิดงานไว้นะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับ ถ้าทาสีออกมายิ่งจะสวยกว่านี้อีก ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้พามาดูบ้านตัวอย่างแค่เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรคืบหน้าไปเยอะนะครับ เดี๋ยวถ้าทาสีเสร็จติดประตูเสร็จเดี๋ยวผมพาเข้ามาดูใหม่นะครับ ตอนนี้ก็เหลือติดประตู ติดสุขภัณฑ์ ทาสีติดไฟนะครับ แล้วก็ติดประตูเหล็กด้านหน้า ปลูกหญ้าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับบ้านเฟสนี้ ตอนนี้เรากำลังดำเนินการขยายประปาเข้าไปนะครับ ขยายประปาเข้าไปข้างใน นะครับ แล้วเราก็จะทำท่อระบายน้ำ เอารอไฟฟ้ามาลง แล้วเราก็จะทำถนนเลยนะครับ เพราะว่าสภาพแบบนี้ขายไม่ได้แน่นอนนะครับ ต้องทำถนนให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ให้ลูกค้ามาซื้อบ้านหลังนี้ แล้วเราก็เอาเงินไปต่อยอดหลังอื่นๆต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็ รอให้ฝนหยุดตกนะครับ เอาคลองระบายน้ำมาลงเสาไฟฟ้ามาลงประปามาลงก็โอเคแล้วนะครับสำหรับ การทำพวกถนนไฟฟ้าประปาท่อระบายน้ำนะครับเดี๋ยวพามาดูเป็นระยะระยะแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันถ้าชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ